เอาเลยครับนี่ นี่ครับให้ถ่ายรูปถ่ายภาพกันสีงามกันไปเลย นี่ครับขึ้นมาแล้วหมอตัวนี้ขึ้นมาแล้วมีชื่อไหมครับ
มีครับผม
ชื่ออะไรครับ
น้องทองคุณครับผม
น้องทองคุณครับตัวนี้ ตัวนี้ถ้าน้องหนูอยากจะอุ้มถ่ายรูปอุ้มได้ไหมครับ
ได้ครับ
อุ้มได้นะเด็กก็อุ้มได้
ได้ครับผม
แม่ได้ครับวันนี้อาถ่ายหมุนหน่อยครับหมุนสักรอบกันหมุนสักรอบกัน นี่ครับยังไม่นิ่งครับดู ให้ถ่ายรูปถ่ายภาพกันไปสวยงามไปเลย อ่ะเรียบร้อยวางลงทุกวันหมอนี้ พี่ครับวัยสิบห้าปีครับเพศผู้ครับตัวนี้ มาไหนลองยักษ์ใหญ่ประจำทีมงานขึ้นในถ่ายรูปกันหน่อยทีนี้มา ตัวนี้เพศเมียครับน้ำหนักเยอะครับตัวนี้ ขึ้นเลยหมอ ปวดความหมดเสียบสองรอบขึ้นไม่ขึ้นเชี่ยวอยู่ที่หลังให้หมอนี่ นี่ครับให้ถ่ายรูปถ่ายภาพสวยงามไปเลย ไอ้หมอสุดสวยนี้ชื่ออะไรหมอ
น้องวาสนาครับ
น้องวาสนาครับนี้อายุอานามได้กี่ปีหมอ
สิบแปดปีครับ
สิบแปดปีครับตัวนี้ ยาวเหยียดครับตัวนี้ เรียบร้อยวางลงได้ครับทีนี้ เพชรฆาตนายอยู่ครับทีนี้มาที่นี่ เฮ้ย มันคือเอาขึ้นมาตัวน้อยแต่บัดนี้เนี่ย มันพันงาบเป็นมั้เนี่ย ฮะ โอ้งาบเป็นดิลองเบิ้งลองเบิ้ง